ใครที่สนใจอยากได้ figure เท่ๆแบบนี้นะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำ ให้ทุกคน ทำตามขั้นตอนของผมได้เลยนะครับ ในส่วนของ การทำก็ง่ายๆครับ ให้เราเข้าไปที่ Google นะแล้วพิมพ์คำว่า Gemini เข้าหน้านี้แล้วก็กดคำสั่งของ Gemini เข้าไป เลือกอัปโหลดรูปจากคลังภาพของเรานะครับ เลือกภาพที่เราต้องการเอามาใช้งานนะฮะสำหรับผมก็จะเอาภาพสมัยเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วมาใช้สมัยหนุ่มโนวาเลยนะ ก็ เอาภาพนี้ขึ้นมา แล้วก็ เลือกอัปโหลดลงไป ซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะโค้ดลิงก์ไว้ให้ในช่องคอมเมนต์ นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็กด ยืนยันนะ รอสักครู่หนึ่งครับ เดี๋ยว generate ตัวรูปนะ ตอนนี้กำลังประมวลผลอยู่ ไม่นานนะครับ สุดท้ายเราก็จะได้รูปเท่ๆ เป็นรูปโมเดล figure เสร็จแล้วเราเลือกที่บันทึกนะ บันทึกดาวน์โหลด หรือบันทึกลงในตัวเครื่อง หรือ บันทึกลงไดรฟ์ก็ได้สำหรับของผมดาวน์โหลด ลงเครื่องไม่ได้นะ ก็จะใช้วิธีการดาวน์โหลดลงไดรฟ์ แล้วก็แคปหน้าจอ ก็ได้แล้วแต่ถนัดเลย อันนี้ไม่ติด นะ ก็ตามนี้นะครับ